มอสเจียขอให้ผมช่วยลูกวัย1 เดือน ถูกพี่เลี้ยงพม่าทำหล่นหัวเนี่ยโขกกับพื้นจนน้องเนี่ยอาการหนักหลังจากเกิดเรื่องพี่เลี้ยงเนี่ยหลบหนีแต่ไม่ได้มีความสลดด่าคนไทยไร้การศึกษาจัดทีมบุกไปรวบตัวถึงนครปฐมคุณจะเก่งที่บ้านคุณยังไงผมไม่รู้แต่ที่นี่ประเทศไทยคุณควรให้เกียรติเจ้าบ้านแล้วก็เคารพกฎหมายที่นี่ด้วย
เมาช่ำยำบันเทิง กันจอมพลังเดือดล่าตัวพี่เลี้ยงพม่าปมทำเด็กตกหลังมอสเจียร้องช่วยเหลือพี่เลี้ยงทำลูกตกจนอาการสาหัสจ่อดำเนินคดีให้ถึงที่สุด เรียกว่าเป็นเรื่องราวที่หลายคนกำลังติดตามจับตามองกับเรื่องอินฟลูดังมอสเจียที่พี่เลี้ยงพลาดทำลูกตกจนอาการสาหัสซึ่งฝั่งมอสเจียก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดแต่ในตอนนี้พี่เลี้ยงก็ยังไม่มาพบตำรวจทำให้หลายคนจับตามองคดีว่าพี่เลี้ยงรายนี้จะหลบหนีหรือไม่เพราะฝั่งพี่เลี้ยงก็ไม่ได้มีความสลดตั้งไลฟ์ด่าคนไทยไร้การศึกษาหัวเราะเยาะเย้ยด้านกันจอมพลังไม่รอช้าออกมาโพสต์ว่ามอสขอให้ผมช่วยลูกวัย1 เดือนพี่เลี้ยงพม่าทำน้องตกพื้นแล้วไม่ยอมบอกจนน้องอาการหนักหลังจากนั้นพี่เลี้ยงก็หลบหนีแต่ไม่มีสลดยังมีการไลฟ์ด่าคนไทยไร้การศึกษาพร้อมเอาพรรคพวกพม่าเข้ามาในไลฟ์โจมตีพ่อแม่เด็กไร้การศึกษานางขำหัวเราะเยาะเย้ยกันสนุกสนานผมจึงประสานท่านพันตำรวจเอกจิรวัตรเปี่ยมปิ่นเศษผู้กำกับสภ.ธัญบุรีท่านช่วยเร่งดำเนินการขอหมายจับพร้อมส่งทีมบุกจับเช้านี้หมายที่นครปฐมขอขอบคุณชื่นชมท่านผู้กำกับและทีมงานด้วยครับเร็วมากๆ1 วันจบ ฝากถึงพี่เลี้ยงพม่าคนนี้คุณจะเก่งบ้านคุณยังไงผมไม่รู้แต่ที่นี่ประเทศไทยควรให้เกียรติเจ้าบ้านเคารพกฎหมายและที่นี่ไม่เอาเรื่องเด็กถูกกระทำมาเป็นเรื่องตลกแล้วพรรคพวกพม่าซ่าๆที่มาร่วมวงระวังจะจบไม่สวยก่อนจะอัดคลิปที่ล่าสุดกันจอมพลังก็ได้ออกมาแจ้งข่าวว่ารวบแล้วพี่เลี้ยงพม่าหลังทำเด็กตกก่อนซัดเดือดยับพร้อมฝากถึงที่นี่ประเทศไทยอยู่ที่ประเทศตัวเองจะเก่งแค่ไหนไม่รู้แต่คุณควรให้เกียรติเจ้าบ้านพร้อมบอกว่าเพื่อนพม่าที่มาร่วมวงระวังจะจบไม่สวย
มอสเจียขอให้ผมช่วยลูกวัย1 เดือนถูกพี่เลี้ยงพม่าทำหล่นหัวเนี่ยโขกกับพื้นแล้วไม่ยอมบอกพ่อแม่เขาครับจนน้องเนี่ยอาการหนักหลังจากเกิดเรื่องพี่เลี้ยงเนี่ยหลบหนีแต่ไม่ได้มีความสลดไปตั้งไลฟ์ครับโอ้โหด่าคนไทยไร้การศึกษาเอาพวกเพื่อนๆพม่าเข้ามาอีกด่าพ่อแม่เขาอีกว่าไร้การศึกษานั่งขำหัวเราะเยาะเย้ยสนุกสนานนะเห็นคลิปแล้วผมเอาตรงนะเหลืออดจริงๆผมก็เลยประสานทำงานหลังบ้านกับท่านผู้กำกับสภ.ธัญบุรีต้องชื่นชมท่านผู้กำกับครับใช้เวลาเพียงแค่1วันสามารถเอาหมายได้พร้อมกับจัดทีมบุกไปรวบตัวถึงนครปฐมนี่ให้ดูไว้เป็นบทเรียนนะครับฝากถึงพี่เลี้ยงพม่าคนนี้ด้วยนะคุณจะเก่งที่บ้านคุณยังไงผมไม่รู้แต่ที่นี่ประเทศไทยคุณควรให้เกียรติเจ้าบ้านแล้วก็เคารพกฎหมายที่นี่ด้วยแล้วที่นี่ประเทศไทยเขาไม่เอาเรื่องเด็กถูกกระทำมาเป็นเรื่องตลกพวกเพื่อนๆพม่าที่มาร่วมวงดูไว้นะครับระวังจะจบไม่สวยแบบนี้อ่ะทุกคนกดติดตามไว้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีใครออกมาปากดีอีกไหมเดี๋ยวมาดูว่ามันจะจบลงยังไงอีกกดติดตามไว้ครับ
ด้านมอสก็ได้ออกมาโพสต์ขอบคุณกันจอมพลังใน TikTok ตัวเอง ว่าขอบคุณพี่กันจอมพลังมากๆเลยนะครับ พี่กันเข้ามาช่วยเหลือผมตั้งแต่วันแรกที่ผมเกิดเรื่อง จนถึงวันนี้เป็นคนแรกที่ผมโทรหาเลย และไม่เคยปฏิเสธผมเลย ตอนแรกผมไม่อยากให้พี่กันต้องมาเหนื่อยหรือว่าลำบากกับเรื่องนี้เลย ผมเกรงใจพี่กันมากๆ แต่พวกคุณเล่นด่าผมแฟนผมลูกผมกันไม่หยุด ไม่มีความสะดุดเลยแม้แต่นิด ผมเลยขอร้องให้พี่กันช่วยจัดการกับคนแบบนี้ ตอนนี้เรื่องคดีผมดำเนินตามกฎหมายให้ถึงที่สุดครับ และผมจะเก็บรวบรวมหลักฐานที่ผู้คนเคยด่าว่าผมและลูกของผม ส่งให้กับคุณตำรวจทุกอย่างครับ ขอบคุณพี่กันจอมพลังจากใจจริง ๆ ครับ ขอบคุณมากๆครับ สุดท้ายแล้วพี่เลี้ยงพม่าคนนี้ก็ถูกจับจนได้ เพราะว่าได้รับความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลังค่ะ ซึ่งทางทีมข่าวสดก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคุณมอสเจีย แล้วก็ขอให้ลูกน้อยอาการดีขึ้นในเร็ววันนะคะ
อย่าปล่อยให้หน้าหนาวต้องเหงา ได้เวลาสัมผัสบรรยากาศแห่งความสุข กับงาน Feed Music Green Fest งานดนตรีในสวนท่ามกลางลมหนาว แล้วเจอกันในวันที่ 7-8 ธันวาคมนี้ ที่มิวเซียมสยามนะคะ บอกเลยว่างานนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย